ใช่ค่ะก็ยังไงก็ ถ้าเผื่ออนาคตได้ไม่ได้หรือว่ายังไง แป้งก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ต่อแล้วก็จะทำตามความฝันต่อค่ะ
สุดท้ายและท้ายสุดร้องหมอลำอ้อนแฟนไปเลยค่ะ
<laughs>
ขอบคุณไปเลยค่ะสักตอนหนึ่ง
อ่ะได้ค่ะ
ลูกหลานมาออดอ่อน น้องแป้งมาขอบอนมาขออ่อนเมตตาแน่ ส่งน้ำใจให้หนูแน่พอได้ลุกขึ้นสู่ประกวดนั้นให้โด่งดัง ชีวิตเคยผาดพัง หนทางยางมันคุกคาก ทั้งความดังความหัก บ่มีสิสมแมง ละแนมทางใดใจมันแรงความฝันนั่นอยู่ห่าง อนาคตต่างๆคือจังดินและป่าสวรรค์ทิมบ่เบิ่งแยง หนทางเดินว่าสิแจงยังมืดมิดปิดนี้ งานเดินสายกับพ่อมี แต่บ่พอสิดังใด ขอแรงใจในวันนี้ เดียวบ่ดีซอยเสริมส่
เรียนแจ้งพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
ง
มีเวลาให้อีก
ขั้นแม่นหนูดังปองปอง
15 นาทีนะคะ
บ่ลืมแท้
ขอให้เวลาอีก 15 นาทีนะคะ
ผู้ สงสารมา พี่น้องเอ๋ย